ทานอาหารได้เยอะมากขึ้น ท้องก็เริ่มดีขึ้น น้ำหนักก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น นี่แหละค่ะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ เมื่อกี้คุณบัวชุมเอาของมาให้วารุตา มะละกอลูกอย่างใหญ่ เป็นของเพื่อนบ้าน เขามีเยอะ เขาเลยแบ่งปันให้กับเราค่ะ ให้คุณบัวชุมมา2ลูก คุณบัวชุมก็เลยแบ่งปันให้กับวารุต่อ เอ้ย ให้กับวารุตาต่อ แบบ ลูกอย่างใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ได้มา จะบอกว่าคือยาวมาก ไม่คิดว่าจะยาวได้ขนาดนี้ อะไรจะยาวขนาดนี้ ทั้งยาวแล้วก็ทั้งใหญ่ อะไรเอ่ย ถั่วพูค่ะ โอ้ยวารุตาวัดคือนี่ คือ จะบอกว่า เป็นถั่วพูยักษ์ที่ยาวและใหญ่มาก นี่ก็คือเพื่อนบ้านให้มาด้วยเช่นเดียวกัน ให้มาเยอะมาก คือการที่เราได้อยู่แบบนี้นะคะ คือมีการแบ่งปันให้กันและกัน มี อะไรก็เกื้อหนุนจุนเจือซึ่งกันและกัน วรุตาก็ถือว่า เป็นเรื่องของความพอเพียงด้วยเช่นเดียวกัน มีก็แบ่ง เราขาด ก็มีคนมาให้เรา เรามีเกินเราก็แบ่งปันให้กับคนอื่น ถือว่าเป็นการอยู่แบบ เกื้อหนุนจุนเจือซึ่งกันและกัน และอยู่กันแบบมีความสุข วรุตาชอบแบบนี้มากๆเลยค่ะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ มีหลายๆท่านนะคะ ถามถึงอาการของแม่ย่า ถามถึงอาการของแฟนว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แม่ย่าเมื่อกลับมาอยู่บ้านผู้ป่วยนะคะ ทุกๆคนที่วรุตาสังเกตดูนะคะ ถ้าเราได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วมาอยู่บ้าน อาการส่วนใหญ่ก็จะดีขึ้น ยิ่งมีการได้รับการดูแลจากลูกจากหลานอย่างใกล้ชิดด้วยความห่วงใยแล้วเนี่ย อาการก็จะดีขึ้นทุกๆวัน แต่สำหรับแม่ย่า เธอไม่มีลูกหลานคอยอยู่ใกล้ๆ เธอจะได้ยินแค่เสียงโทรศัพท์ที่ลูกหลานโทรมาเท่านั้น แต่ก็เป็น กำลังใจที่ดีนะคะ ให้รู้ว่ายามนี้เธอก็ยังมีใครอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆ แต่เธอก็ยังมีอยู่ อะไรเงี้ย ก็ตอนนี้อาการของแม่ย่าก็ คือดีขึ้น แต่อาจจะดีแบบไม่รวดเร็วเหมือนกับวัยรุ่น เหมือนกับคนที่อายุแบบ เขาเรียกว่าต่ำกว่า 50-60 อะไรประมาณนั้น แต่ก็เธอก็ดีขึ้นแบบทีละนิดทีละนิดทีละนิด แต่ก็ดีขึ้น แล้วเราก็พอใจนะคะ พอใจกับอาการของเธอที่ดีขึ้น แล้วสิ่งที่เราจะช่วยเธอได้นั่นก็คือเรื่องของทางด้านจิตใจ ที่เราต้องโทรไปหาเธอทำอะไรอยู่วันนี้เธอทำอะไรกินเธอเป็นอย่างไรบ้างอากาศที่นู่นเป็นอย่างไร การคุยของเรานะคะ เราจะไม่คุยเฉพาะเรื่องของ โรคเรื่องของสุขภาพ เราจะคุยเรื่องก็เรียกว่าเกี่ยวกับทั่วๆไปเพื่อที่จะให้เธอแบบ หันเหไม่ได้มาสนใจเกี่ยวกับโรคที่เธอป่วยไม่ได้มาสนใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นอย่างเดียว เซา เป็นอะไรเซา เซา เซาก็ชอบงอแง เวลาก็เห็นอะไรก็จะร้องหาแล้วก็ชอบให้วารุตาอุ้มหรือว่าก็จะติดมือเสียแล้วขาดความอบอุ่นค่ะ ส่วนเรื่องแฟนของวารุตาก็เช่นเดียวกันนะคะ หลังจากที่แม่ย่าได้ออกจากโรงพยาบาลตัวของเขาเองก็อาการดีขึ้นทานอาหารได้เยอะมากขึ้นท้องก็เริ่มดีขึ้นน้ำหนักก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นนี่แหละค่ะก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คนที่อยู่แบบ ข้างเคียงก็รู้สึกสบายใจ ขึ้นด้วยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่คอยให้กับเราด้วยดีเสมอมา แต่อย่างไรก็ตามนะคะในวัยขนาดของเราเองวันนี้ดีพรุ่งนี้อาจจะไม่เป็นเหมือนอย่างวันนี้ก็ได้ฉะนั้นเราต้องคอยดูแลแล้วก็ระมัดระวังกันอย่างเต็มที่ เสาก็ดูตัวผึ้งบินผ่านไปเมื่อกี้ เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญมากๆยิ่งในวัยอย่างก็เรียกว่าอย่างเราๆแบบนี้นะคะ ไปเสา ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องดูแลเอาใจใส่เขา เราต้อง ก็เรียกว่าอย่างไรคือ จะคิดจะทำอะไรก็ต้อง คิดถึงเรื่องของสุขภาพด้วยอย่าหักโหมให้มากอย่าทำอะไรจนมากเกินกว่าที่ร่างกายของ เขาจะ รับได้ประมาณนี้นะคะวรุตากับแฟนก็หลังจากที่เราผ่าน วิกฤตเรื่องของความเศร้าโศกเสียใจก็เหมือนกับฟ้าหลังฝนมีสายรุ้งมาให้เราได้เห็นแสงสว่างได้เห็นสีสันว่าชีวิตยังไปต่อได้ชีวิตยังไม่ได้เจอแต่เรื่องร้ายๆชีวิตยังมีความสดใสสวยงามรอเราอยู่นะมันก็เลยทำให้ วรุตารู้สึกมีกำลังใจและยิ่งโดยเฉพาะกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่คอยส่งกำลังใจให้กับเราด้วยดีเสมอมานี่ถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นหน้าเห็นตากันแต่เราได้ รู้จักกัน แล้วก็รู้ซึ้งถึงน้ำใจที่เพื่อนๆพี่ๆให้แก่กัน มันเป็นเรื่องที่แบบวรุตาซึ้งใจมากๆเลยนะคะ ก็ขอภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ได้มีความสุข มีครอบครัวที่พรั่งพร้อมไปด้วยความรักความอบอุ่น ความผูกพัน แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจตลอดเวลา คิดและทำหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังหวังนะคะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งเพื่อคอยชมคลิปใหม่ๆของวารุตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย